เอ้าเอ้ย
เนี่ย
ไม่ขับรถอย่างเงี้ยครับผมเสียค่าเสียหายนะเมื่อกี้
บอกตัวเองก่อน
ขอไปขอกล่องซ่อมด้วยได้ไหมครับ
ไอ้ดำนี่มีปัญหาวายดำเนี่ย
ไม่ครับคือเพื่อนคุณนะครับชนรถผมนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ขอโทษนะโลน
มาเอง
เอาจริงครับ ผมขอกล่องซ่อมด้วยครับ
พี่สายตาไม่ดีหรือเปล่ากางเกงสั้นสายตาสั้นหรือเปล่า
เอ้ยไม่คือรถผมครับอันเนี้ยเอ้า มาดิ
ไอ้รถพี่ได้ไงอุ้ยอุ้ยเขาขึ้นอุ้ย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 เขา
อย่ามันจะหักโค้ง
ลงรถผมครับ โอเคโอเคดีมากเอ้ยอย่ารถผม
จูจู
<laughs> ไปด้วย เฮ้ยเอารถหายไปไหนอ่ะ โอ้
ไปเบิกใหม่ไปเบิกใหม่
ผมเบิกไม่ได้ครับผม
อ่ะ
มีน้ำ
เบิกไม่เป็น
ไปไปพี่
ก็ไปกดตัวอีตรงตู้ดีเนาะ
เอาคุณเก็บรถผมแล้วผมไปด้วยไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
โอเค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 
กูปวดหัววะ
ไปก็ได้ ผมว่าจะปวดหัวครับพี่
กี้มาขึ้นมา
ตู้อยู่ไหนอ่ะ
เปล่าไปได้
อ่า
เอา
เปล่า
ไปดิไปไปไป
ขึ้นรถมา
ไป ไปดิไปไปไป
ใส่ชุดนักเรียนด้วย
เป็นนักเรียนด้วย
ผมไม่มีชุดด้วยดิไปก่อนเลยไปก่อนเลย
อีมันมีชุดปีนึง
นี่
ไปดิไปไปไหนอ่ะ ไม่เข้าอ่ะไปดิ ไม่เข้าไม่เข้าไปไหน
เอานิ้วแย่ดู
ไป เอ้ยจะไปต้อง
ไปดิไปไปดิไป
เอานิ้วแย่ดู
นำเลยนำ <laughs> แย่อะไรไปดิ
วอเลขสองวอเลขสอง
ได้เปล่าเขาได้เปล่า
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
เปล่าบอ
<laughs> วอร์มต้องซื้อปะ
เขาได้เปล่า
ชิป L Enter
บอไม่ต้องซื้อค่ะบอไม่ต้องซื้ออย่าบื้อ
ใครบื้อกันเนี่ย
โดนขืนใจอ่ะเอาไอ้เหี้ยนี่เอา
พี่โดนชื่ออะไร
ผมชื่อจอร์จครับ
ดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
จอร์จเหรอ
เอาต่อยผมทำไมครับเนี่ย
พี่สี่เรา
ทำไมคนแก่ชอบทำร้ายเด็กอย่างผม
กดบีครับกดบีครับ อุ้ย
ขอโทษผมจะซ่อมรถลงไปหน่อยแกะกะขวางทางจริงเลย เอ้ยอย่าต่อยไม่ไหวแล้วเฮ้ยเอ้ย
พี่หรือเปล่า
อย่าต่อยผมอย่าต่อยผมได้ไหมขอร้องเลย
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเขาหัวแตกเขาไม่มีผม
โอ้โห
ไปใส่ไปแต่งเร็วไปแต่งเร็ว
แต่งอะไรผมแต่งไม่เป็น
ไปใส่ผมเร็วไปผมที่มันเป็นผมสั้นๆอ่ะผมสั้นๆไหนพ่อจะคุกเหรอ
ผมเป็นลุคนี้เนี่ย คุณเห็นข้อมือผมไหมเนี่ยผมออกจากคุกเนี่ย เนี่ยข้อมือเนี่ยตอนแรกมันมีโซ่ล่ามด้วย แต่มันไม่ใช่หมานะเป็นคนนะเป็นคนไม่ใช่หมา
อ๋อ โอเค
เผื่อพวกคุณเล่นไงผมเนี่ยผมดักไว้ก่อน
พี่เห็นหมีหนูว่ามันจะแดกพี่เข้าไปด้วย
เงียบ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 ผมจะซ่อมรถผมจะใช้สมาธิ
ไอ้เนี่ยแม่
จะซ่อมทำไมรถ
เสียงใครวะ
เป็นไรครับตา
เสียงใครกำกามมาไม่
โอ้ยป้าพูดมากเลย
ป้าหวยเดี๋ยวพี่ก็ได้รอหนูพี่ก็เรียกหนูคะหนูขาเลย
โอ้
ว้ายหนูคะหนู
ว้า พระเพอะก็ไม่เว้น
อุ้ย
หยอกหยอกหยอก
อยู่ก็เล่นตัวเอง
หยอกครับหยอกหยอกหยอกครับ
จะเล่นกันพระอะบอก
อุ้ยว่าแก อันนี้เป็นสามสาวเลยครับ
เห็นเป็นผู้ชายเหรอ
ไม่เห็นเป็นไรอ่ะ
อ๋อใช่ครับเปลี่ยนเห็นผู้ชายครับเลยถามว่าเป็นสามสาวหรือเปล่า
กูอยากจะลองแบบหัวพระเหมือนกันว่าจะดังขนาดไหน
<laughs>
<laughs>
อันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
อุ้ยมอแล้วนี่หว่า
ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ชื่อที่รักครับลองเรียก
ไม่ครับที่ไร
ชื่อเบฟค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
อุ้ย
หยอกครับหยอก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 
กูเก็บฟองตาก่อนกูเก็บฟองตาก่อน
อุ้ย